เอาเอ้ยเสียงใครเดินเอาเอาหลวงพี่ ไปไหนครับ
กำลังจะกลับวัดนะโยม
โอ้ เดินทางปลอดภัยครับ ตกปลาไม่ค่อยได้เลยหลวงพี่เอ้ย เอาเอาหลวงพี่ไปขึ้นรถทำไมวะนะ รถใครละจอดตั้งนานแล้วช่างแม่ง
คิดถึงจังเลยค่ะหลวงพี่
ตกปลาต่อดีกว่า เอ้ย เอาเฮ้ย โอ้ โอ้ยอะไรวะน่ะโอ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้น โอ้ยบ้า โอ้ย อุ้ย หลวงพี่ ทำอะไรวะน่ะเอา โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ อภินิหารแท้ๆน่าเลื่อมใสจริงๆให้ตายสิพระวัดนี้ เอา เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วเฮ้ยโอ้ สีกานั่นมันสีกานี่ อ่า